คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงศิลปินดูโอนะคะถ้าเป็นยุคนี้เนี่ยอาจจะมีน้อยมากแล้ว แต่ถ้าหากย้อนกลับไปสักประมาณ 15-16 ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันเชื่อว่าวัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีใครไม่รู้จักศิลปินดูโอคู่นี้นะคะเป็นศิลปินที่อยู่บนหน้าปกนิตยสารแทบจะทุกเล่มเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากๆ ของวงการเพลงในยุคนั้นใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมดิฉันกำลังพูดถึงศิลปินดูโอกอล์ฟแล้วก็ไมค์ค่ะสองพี่น้องตำนานผมรากไทรที่แฟนๆคิดถึงมากๆนะคะหลายคนโตมากับกอล์ฟไมค์แล้วก็หลายๆคนเห็นกอล์ฟไมค์เป็นไอดอลนะคะพูดได้เลยว่าคอนเสิร์ต reunion ในรอบ 14 ปีของพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่แฟนๆตื่นเต้นเป็นที่สุดเลยนะคะย้อนกลับไปเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ Bounce to the Future Concert โดยผู้จัด DreamWorks Live นะคะ Monday on December แล้วก็ Keep the Faith ก็ได้เปิดฉากความอลังการแบบชนิดที่ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมกับจอ LED ขนาดยักษ์นะคะกับ เอฟเฟกต์ CG ที่ชวนให้ตื่นตาเป็นที่สุดกับเพลงในอัลบั้มชุดที่ 3 อย่าง Let's Get Down นะคะต้องบอกว่าใครที่อยู่ในคอนเสิร์ตเนี่ยเปิดมาเพลงแรกก็อึ้งกันเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้สารภาพนะคะคุณผู้ชมว่าตอนแรกดิฉันไม่คิดว่าจอ LED จะใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่เคยเห็นคอนเสิร์ตไทยที่ไหนจัดหนักขนาดนี้เลยเพราะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนเราได้อยู่ในอวกาศจริงๆแล้วก็ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่พิเศษมากจริงๆนะคะแล้วก็ต่อด้วยเพลงเดบิวต์ของกอล์ฟไมค์นะคะอย่างเพลง Bounce นะคะกับลูกบาสในตำนานค่ะแล้วก็เพลงที่อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ในคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์อย่างเพลงหัวใจจะวายนะคะแล้วก็ต่อด้วยเซตเพลงซึ้งๆของกอล์ฟไมค์นะคะที่เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยร้องได้กันหมดทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องบอกแล้วว่าเธอรักฉันนะคะไม่ผิดใช่ไหมที่รักเธอแล้วก็เพลงเรื่องเล็กของเธอนะคะพร้อมกับรองเท้ามีล้อในตำนานอีกเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นค่ะทางด้านของก๊อฟกับไมค์ก็ได้ผลัดกันโชว์เพลงเดี่ยวของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงอย่าเล่นแบบนี้ตลกดีแล้วก็เซ็งนะคะซึ่งก็มีเพลงที่พวกเขาแต่งเองด้วยนะคะนั่นก็คือเพลง My Superstar แล้วก็ You นะคะซึ่ง part นี้มีเซอร์ไพรส์เชิญ Lucky Fan ขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็ต่อด้วยเพลงที่ดังสุดๆอย่างที่ปรึกษานะคะส่วนแขกรับเชิญของคอนเสิร์ตแน่นอนเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองค่ะคุณผู้ชมและก็น่าจะเดากันถูกนะเพราะทุกคนที่ร่วมไปเป็นแขกรับเชิญเนี่ยก็ล้วนเติบโตมากับก๊อฟไมค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเต้ยจรินพรนะคะแล้วก็พีคภัทรศยาเคยร่วมงานกันในละครอุบัติรักข้ามขอบฟ้านะซึ่งสองสาวเนี่ย ก็มาร้องเพลงยิ่งรักยิ่งเจ็บร่วมกับกอล์ฟแล้วก็ไมค์ด้วย นอกจากนี้ยังมีอดีตศิลปินดูโอนะคะคุณแซนแล้วก็คุณแบงค์ค่ะ พี่ชายของทั้งสองคนมาร่วมกันร้องเพลงหลิวซิงหยูของ F4 นะคะเวอร์ชันไต้หวัน ซึ่งเพลงนี้คุณแซนบอกว่าสร้างความลำบากมากเลยนะเพราะภาษาจีนไม่ค่อยจะคุ้นเคยเท่าไหร่ แล้วก็จำยากด้วยนะคะแล้วก็คนที่เลือกเพลงนี้ก็ไม่ใช่ใครค่ะ ก็เป็นคุณก๊อฟนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็มีเซอร์ไพรส์นอกสคริปต์นิดหนึ่งนะคะ เนื่องด้วยเดือนธันวาเป็นเดือนเกิดของคุณไมค์ค่ะคุณผู้ชม คุณก๊อฟก็เลยเซอร์ไพรส์ด้วยการพาหลานชายน้องแม็กซ์เวลล์นะคะลูกชายของคุณไมค์ขึ้นมาบนเวทีด้วยนะคะมา Happy Birthday คุณไมค์นะคะเรียกได้ว่าเป็นซีนที่เรียกน้ำตาอีกซีนหนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมแน่นอนก๊อฟไมค์เคยไปเดบิวต์ที่ญี่ปุ่น จะขาดเพลงญี่ปุ่นเข้าไปได้ยังไงนะคะคุณผู้ชม เพลงที่ขึ้นมาร้องก็คือนิปปอนอานิอิคุโยะค่ะ ซึ่งเป็นเพลงที่เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ส่วนคุณยามพีแขกรับเชิญที่หลายคนเดาว่าอาจจะมาเนี่ยสรุปแล้วก็คือไม่ได้มานะคะคุณผู้ชม คุณยามพีส่งเป็นคลิปมาแทน ซึ่งจริงๆคุณก๊อฟแล้วก็คุณไม้เนี่ยเชิญคุณยามพีมาแล้วนะคะ แต่ว่าคุณยามพีติดถ่ายซีรีส์มาไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแขกรับเชิญที่โตด้วยกันมาแบบของจริงเลยนะคะ ก็คือหนุ่มๆ GJR ค่ะมากับเพลง Showtime นะคะ ก็คือชินชินวุฒิไอซ์พานุพงศ์แฮปปี้วิทวิทย์นะคะ และมะเดี่ยวอาคากร ซึ่งอาจจะมาไม่ครบนะคะสำหรับ GJR สิ่งที่หลายคนฮือฮานะคะคุณผู้ชมในช่วง encore ก็คือว่า เพลงสุดฮิตอย่าง Epilogue นะคะทั้งก๊อฟแล้วก็ไม้ตัดสินใจที่จะใส่วิกค่ะ วิกผมสีทองที่ตรงกับในยุคนั้นเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆ สุดๆนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย แฟนๆ ก็เรียกร้องอยากจะเห็นมากด้วยนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตก็จบลงพร้อมกับความประทับใจค่ะ แล้วก็คำสัญญาของคุณกอล์ฟนะคะว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตแบบนี้อีกนะคะ พูดถึงความรู้สึกของการได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะคะคุณผู้ชมยาวนานกว่า 3-4 ชั่วโมงเลย ช่วง talk เนี่ยก็ไม่ได้ดูเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูเล่นมุกจนล้นนะคะ มีความสนุกแล้วก็เป็นความเป็นกันเองที่รู้สึกได้จริงๆ แล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมย้อนกลับไปถึงคำพูดของคุณก๊อฟเลยที่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำสุดนะ และเขาอยากจะให้คนดูเนี่ยไปให้สุด แล้วเขาก็พาคนดูไปสุดจริง ๆ ด้วยนะคะคุณผู้ชม เราจะย้อนกลับไปดูความประทับใจในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมกับภาพไฮไลท์ก๊อฟไมค์ Bounce to the Future Concert ไปชมกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณไมค์ด้วยที่มาทำคอนเสิร์ตด้วยกัน ทำให้เกิดคอนเสิร์ตวันนี้เกิดขึ้น
ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับผมไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ขอบคุณที่ยังยืนอยู่ตรงนี้กับพวกเรา แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะยืนต่อกันด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าเลย
ขอบคุณที่โตมากับกอล์ฟไมค์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
แหมนี่ก็ตัดมาให้ช่วงสั้นๆเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมบอกเลยเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยสนุกมากจริงๆนะคะอยากไปดูอีกรอบเลยอีก2รอบก็ได้3รอบก็ได้นะคะสนุกมากจริงๆนะคะ